ครับ สวัสดีครับ วันนี้หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณสยามครับ ก็มาที่เขาจอมทองอำเภอคอนบุรีนะครับ เขาจอมทองอำเภอคอนบุรีนี่ก็เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็ธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจอมทองมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ สวัสดี นี่ก็เป็นทางมาจากเขาจอมทองนะครับ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ นี่เรากำลังขึ้นเขานะครับ ตรงนี้คือทางไปเขาจอมทองนะครับ ต้องข้ามน้ำแม่น้ำเส้นนี้ถึงจะขึ้นอีกฟากหนึ่งได้นะครับ นี่เป็นแม่น้ำสายเล็กๆ อยู่ในเขาจอมทองนะครับ เป็นห้วยน้ำเล็กๆนะครับ ครับ ตรงนี้คือทางขึ้นเขาจอมทองนะครับ ตรงนี้ต้องใช้รถขับขึ้นไปนะครับ ถึงจะบอกว่าเขาจอมทองแต่ตรงนี้ทางจะชันมากเหมือนทางขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณอีกสัก10 นาทีกว่าจะถึงตรงวัดจอมทองครับ ซึ่งทางค่อนข้างจะชันมากนะครับ นี่คือป้ายวัดนะครับ แต่เข้าไปข้างในอีกลึกนะครับ อันนี้คือบริเวณรอบๆทางเข้าวัดนะครับ จะเป็นทางแยกเข้าหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนลำมูลบนครับที่เห็นตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นเขาจอมทองนะครับ กำลังเดินขึ้นมาแล้วนะครับ เขาจอมทองนะครับ วันนี้เป็นวัน หยุดสุดสัปดาห์ปี4 วันนะครับ ก็ ไม่รู้จะไปที่ไหนใกล้ๆรถมันติดก็เลย พามาที่เขาจอมทองนะครับ ขึ้นเขาอยู่แล้ววันนี้ เหนื่อยมาก พอเริ่มขึ้นก็เริ่มเหนื่อยแล้ว นี่เป็นบันไดฝ้าหนึ่งของเขาจอมทองนะครับ เราจะไปต่อนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นจุดทางขึ้นเขาจอมทองอีกที่หนึ่งนะครับ ทำให้ผมจินตนาการได้ว่าตรงนี้ครับเหมือนเต่าครับ เต่าแล้วก็มีบาตรอยู่บนหลังเต่าครับ เต่าตัวนี้อาจจะโดนสาปเป็นพันปีครับ ให้ รับ แบกบาตรพระพุทธเจ้าไว้ตรงนี้นะครับ ชั่วกาลนานนะครับคนกว่าจะมี พระพุทธเจ้าองค์ใหม่เกิดขึ้นเต่าอาจจะพ้นคำสาปนะครับ ตรงนี้อันนี้คือจินตนาการของผมนะครับ อารมณ์เดียวกับวัดเขาทรัพย์พรหมพจน์นะครับ แต่ว่า น่าจะไกลกว่าเยอะเลยครับ เหนื่อยครับตรงนี้ เราจะมาถึงยอดแล้วครับ แต่ผมแวะตรงศาล ชมวิว ตรงศาลเจ้าพ่อจอมทองก่อนนะครับ ตรงนี้จะเห็นวิว ของเขื่อนลำมูลบนนะครับ สวยไหมครับเขื่อนลำมูลบนครับ นี่นะครับ เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะผมไม่เคยมาที่นี่นะครับ ไม่คิดว่าใกล้ๆกับโชคชัยจะมีสถานที่สวยงามแบบนี้นะครับ อยู่ที่คอนบุรี เหนื่อยมาก เขาจอมทอง โอ้เป็นตาย่านนะครับ สวยครับ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับนี่ครับหินก้อนนี้ครับ คล้ายพญานาคครับ หัวมีปากคล้ายๆมีเกล็ดด้วยครับ ตรงนี้ครับ แปลกดีนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งที่สวยงามของเขาจอมทองนะครับ แต่ว่าโอ้โหครับ ก็สวยงามแล้วก็น่ากลัวนะครับ ตรงนี้ครับ ที่ผมยืนอยู่ก็เป็นชะง่อนหนึ่งครับ เป็นเหมือนผาที่ลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะขอรับ อภัยนะครับ นี่คือรอยพุทธบาทใหญ่มากๆนะครับ ที่ บนยอดเขาจอมทองครับ ผมเดินมาหลายเที่ยวผมรู้ว่าตรงนี้คือรอยพระบาทที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในเขาจอมทองนี่ครับ ลักษณะบังเอิญมากครับว่า เป็นหินธรรมชาติที่ลอยคล้ายๆรอยพระบาทครับที่มีข้างเดียวนะครับ ใหญ่มากครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระบาทเล็กๆอีกรอยหนึ่งตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงเหวพอดีครับ ตรงหน้าผาพอดีครับ ตรงนี้อีกรอยหนึ่งครับเนาะ ผมก็เดินหาว่าเอ๊ะรอยพระพุทธบาทใหญ่ๆที่คุณเกรียงไกรอยู่ตรงไหนที่แท้ คือรอยนี้ครับเนี่ยครับรอยนี้ครับ ใหญ่มากๆครับ เดินไปเดินมาเหยียบรอยนี้ตลอดครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นรอยพระบาทครับ เพิ่งสังเกตดูว่าเออนี่รอยพระบาทจริงๆด้วย โมทนาสาธุบุญครั้งนี้ที่ได้มาเขาจอมทองนะครับ นี่เป็นรอยพุทธบาทนะครับ อีกรอยหนึ่งนะครับ เทียบกับขวดน้ำนะครับ นี่รอยพุทธบาทนะครับ ตรงนี้อีกรอยนึงครับตรงจุดชมวิวนะครับ ครับตรงนี้ก็คือยอดเขาจอมทองนะครับ เราจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ สีขาว เป็นพระพุทธรูปจำลองมาจากพระพุทธชินราชนะครับ เราจะเดินไปใกล้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ระวังสะดุดหินนะครับ หินก้อนใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ บนยอดเขาจอมทอง นี่ครับพุทธรูป แล้วตรงนี้ก็จะพบ เหมือนจะเป็นฐานปากรูปเคารพแต่ว่า น่าจะเป็นยุคแรกๆครับของสมัย เจนละด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าให้ผมดูนะครับเพราะผมไม่ใช่นักโบราณคดี เหมือนพนมกุเลนนะครับ แต่ว่า มีอยู่ แกะสลักอยู่ชิ้นเดียวนะครับตรงนี้ครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆครับ คล้ายๆพนมกุเลนนะครับ แต่ว่ายังเหมือนยังแกะไม่เสร็จนะครับ พบรอยเดียวนะครับ ตรงนี้ครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่คือพุทธรูปบนเขาจอมทองนะครับ เป็นพระพุทธรูปชินราชจำลองนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ช่วยดลบันดาลให้การถ่ายทำถ่ายวิดีโอของลูกเป็นไปด้วยความสำเร็จราบรื่นนะครับ แล้วก็อย่าให้มี อะไรมาสะดุดระหว่างการถ่ายทำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของเขื่อนลำมูลบนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เห็นวัดจอมทองอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนั้นที่เห็นศาลาแดงๆศาลาเขียวๆนั่นคือวัดจอมทองนะครับ ตรงนี้คือเขื่อนลำมูลบนนะครับ เป็นไงครับสวยงามไหมครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่จะอยู่บนเขาจอมทองนี้นะครับ นี่ครับคือ ฐานปักรูปเคารพนะครับ ที่เขาแกะสลักไว้อีกฐานหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงบริเวณ ยอดเขาจอมทองนะครับ เป็นฐานน่าจะเป็นฐานปักรูปแรกๆของสมัย พราหมณ์เข้ามาใน เขตดินแดนแถบนี้นะครับ ครับร่องรอยการสลักครับ เตรียมไว้ครับสลัก เหมือนบนเขากุเลนนะครับ อันนี้ผมต้องมา เอาหญ้าขึ้น เอาเศษใบไม้ไผ่ออกนะครับจึงจะเห็นรอยสลักตรงนี้นะครับ ต้องจัดฉากนี้นะครับจึงจะได้ภาพออกมานะครับ ถ้าไม่เอาหญ้าออกจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ครับใบไผ่จะกองหนาเต็มมากเลยครับ ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ นี่ก็จะลงนะครับ เขาจอมทองครับ บรรยากาศดีมากเลยครับร่มเย็นครับ แต่ว่า ทางค่อนข้างชันนะครับ ถ้ามาชมก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า มีแต่ชะง่อนหินแล้วก็เป็นเหวนะครับ ตรงนี้มีบ่อน้ำทิพย์ด้วยครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปนะครับว่าไกลไหม ครับตรงนี้ที่หนึ่งคือบ่อน้ำทิพย์นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางขึ้นวัดเขาจอมทองนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมบ่อน้ำทิพย์เป็นยังไงบ้างนะครับ บ่อน้ำทิพย์เป็นบ่อน้ำซึมครับ น้ำซับนะครับ ที่มาจากเขาจอมทองนะครับ จะมีเป็นบ่อน้ำเล็กๆครับ น้ำหยดไหลตลอดปีนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตอนที่จะขึ้นเขาจอมทองนะครับ จากทางวัดมาไม่ไกลนะครับ ตรงนี้บ่อน้ำทิพย์นะครับ มีขนาดเล็กครับ น้ำตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เอามาลูบน้ำแล้วอธิษฐานได้สมตามปรารถนานะครับ อันนี้คือเป็นความศรัทธานะครับ อันนี้ให้คุณลองมาพิสูจน์เองนะครับ อันนี้ผมไม่มีความคิดเห็นนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ นี่ก็เป็นคำอธิบายเรื่องบ่อน้ำทิพย์นะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ เขาจอมทองสวยไหมครับ เป็นสถานที่ที่มีทั้งธรรมชาติแล้วก็โบราณสถานนะครับ การมาครั้งนี้ก็ขอขอบคุณคุณหัสดีรัตน์เกรียงไกรคุณทศพลนามปัญญานะครับ ที่ชี้ทางจนหนึ่งร้อยเรียงมาจนถึงยอดเขาจอมทองนะครับ แล้วพบกันใหม่ว่าวันหยุดหน้าหนึ่งร้อยเรียงจะพาไปที่ไหนครับ ไปที่ไหนนะครับ วันนี้จบลงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย